สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องน้ำทิพย์พระใหม่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ สร้างปี 64 นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นมงคล มหามงคลบารมี 99 นะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ เนี่ยฮะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นของพี่ชายนะครับ พี่ชายที่ทำงานนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษกล่องเขียวนะ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้เรียบๆนะครับ อันนี้พี่เขาปิดรุ่นมานะฮะ นี่ครับ กล่องพิเศษ ดูนะครับ ข้างในเป็นแบบไหน นี่ครับ ของพี่ชายเขาได้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะฮะ จะตอกคำว่าพิเศษตรงนี้ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ นี่ครับ ตอกคำว่าพิเศษตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้ แล้วก็รันหมายเลขทางนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ครับ สวยๆเป็นยันเนี่ย สวยนะครับเนี่ยเนื้ออัปปาก้าซาตินสวยครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลงยานะครับ ลงยาขอบเขียว ลงยาจีวรนะครับ เป็นเสือคาบดาบนะครับ สวยนะครับ นี่เป็น เหรียญของพี่ชายนะฮะเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญของผมนะครับ นี่อัปปาก้าซาตินนะ เดี๋ยวมาดูเหรียญของผมนะครับนี่เหรียญของผมยังไม่ได้แกะซีลนะฮะ ซีลเดิมๆนะครับ ขอปิดน้องเข้ามานะฮะเนี่ยฮะ ปิดเบอร์57มานะครับ ผมไม่รู้ว่าข้างในเป็นเนื้ออะไรนะฮะ มาดูนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนะ ซีลเดิมๆครับ ซีลมาดีฮะ นี่ครับ มาดูกันนะครับ แวบๆนะฮะ โอ้โหลงยาครับ ลงยาแดงครับ โอ้โห เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือเนื้อทองเทวฤทธิ์นะ ครับ ตอกพิเศษนะ สวยนะครับเนี่ยเนื้อ สวยมากครับ นี่ฮะลงยาโอ้โหลงยาเต็มสูบเลยครับ ลงยาคุยพื้นครับ เนี่ย สวยนะครับเหรียญนี้ ลงยาสวยครับเนี่ยครับ ลงยาสวยมากครับ นี่ฮะใบรายการผมยังไม่มีนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ สวยครับ3856นะฮะเลขโค้ด3856นะครับ เนื้อล่างๆอย่างนี้ยังสวยฮะ ชุดพิเศษนะครับลงยา สวยครับหน้าเหมือน ชัดมากครับ เหรียญมีมิตินะครับเหรียญนี้ นะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมได้ใบรายการแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาลงใน Facebook ผมนะครับ นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้น่าเก็บนะครับเหรียญรุ่นนี้ ขอบคุณครับ